สวัสดีครับผม Bay Riffer และนี่คือของดีที่เกมเมอร์ต้องชอบ โน้ตบุ๊ก ROG Strix Scar 17 Special Edition กับขุมพลัง NVIDIA GeForce RTX 3080 Ti แถม Armor Cap ให้อีก 2 ในกล่องมีคู่มือซึ่งกูไม่อ่าน ในนี้คืออะไร มันคือไฟฉาย UV เอาไว้ทำอย่างนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมส่องลงไป ฮ่าฮ่าโคตรเท่ Cybertex มันคือหมึกล่องหนที่อยู่บนฝาเครื่องนะครับ มีให้เท่แค่ในรุ่นนี้เท่านั้น สายไฟ ส่วนไอ้นี่ก็คือหม้อแปลง อะแดปเตอร์ ROG ตรงรุ่น จอเป็น 2K ที่ขนาด 17.3 นิ้ว 240 เฮิรตซ์ ลื่นหัวแตก Keystone 2 ไปทำ Shadow Drive Save Profile Custom ได้เต็มที่ ใช้ได้กับทุกเครื่องที่รองรับ Keystone นะครับ โอเค เปิดเครื่องละ ได้แป้นไทยพร้อม numpad นะครับ RGB รอบเครื่อง พอร์ตพิเศษนะครับ ดูดด้วยแม่เหล็ก คีย์บอร์ดคือปรับแต่งได้เรียงปุ่มเลย ระบบระบายความร้อน ROG Intelligence Cooling ใช้สารลดอุณหภูมิเป็น Liquid Metal นะครับ จาก Thermal Grizzly ระบายความร้อนได้ดีขึ้น 17 เท่า แล้วก็มี Vapor Chamber ช่วยระบายความร้อนออก หน้าจอแสดงผลรองรับ Dolby Vision HDR ด้วย โอเค มาเข้าดูสเปคด้านในกันนะครับ กับช่างเบลเจ้าเก่ารายเดิม มาดูซิเจ้าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง นอกจากสเปคที่แรงโคตรแล้ว 3080 Ti
เออทีเด็ดเลยนะเนี่ย
การ์ดจอแรงมาก เอาโน้ตบุ๊กไปขุดบิตคอยน์ได้ไหมวะ
ขุดได้นะเดี๋ยวคุ้มหรือเปล่าชั่วโมงเนี้ย
ไม่คุ้มอะ
PC ร้องอ่ะบอกได้คำเดียวอ่ะ
มันแทบจะแทน PC ได้อยู่แล้วอะ
อืม
เพียงแค่ไม่มีชุดน้ำเท่านั้นเอง
อืม
นี่ถ้ามีโน้ตบุ๊กชุดน้ำจะเป็นยังไงวะ กูเลิกใช้ PC จริงนะ
อืมดูดิ
i9 Gen 12 ยัดเก้
แรม32 กิกอ่ะ
แรงสัตว์โคตรพ่อโคตรแม่ประสิทธิภาพ
อันนี้ก็น่าใช้เดี๋ยวเราไล่ลงโปรแกรมแป๊บนึง
ลงโปรแกรมแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทรมานเครื่องกันนะครับ ว่าสเปคขนาดนี้จะลื่นแค่ไหน
รูปเรื่องเยอะ
อันนี้เสียบปลั๊กอยู่นะ ไม่ได้รันด้วยแบตเตอรี่ อ่ะ 3D Mark Time Spy มีเสียงพัดลมดังนิดหน่อยแต่ก็
อืม
ไม่แย่
ไม่แย่
นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เหมือนมีคนเอาปากมาเป่าข้างๆ อ่ะ เราจะรอรันตัว Time Spy นะครับ แล้วเดี๋ยวดูผลของมันกัน คร่าวๆ ไม่เปิดทิ้งไว้เพราะมันยาวมาก ลื่นๆนะเนี่ย
โคตรลื่นเลยดีกว่า
ลื่นๆเลยว่ะ ผลที่ได้ 13 เอ้ย 13,601 CPU score 14,000 กราฟิก 13,000 ด้วย Time Spy ดูกราฟซะก่อน
โอเค
ถ่ายให้ดูอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้capture แล้วก็ไม่ได้ซ้อนภาพด้วยอ่ะขยับกล้องให้ดูอ่ะนี่ <laughs> คือถ้าจะซ้อนฉาก ยากบอกเลย โอเค นี่คือผลหลังจาก test นะครับ
ความร้อนของ GPU
ความร้อนสูงสุดของ GPU อยู่ที่ 75 องศา
เย็นนะ
45 45 สูงสุด 75 จัดว่าเย็นมากหลังจากถูกทรมานด้วย Time Spy โอเค ต่อต่อ
เย็นนะ
โหลดเกม โหลดเกม เอาเป็น SCUM แล้วกัน SCUM มี DLSS
อืม
เกมคู่บุญอ่ะเดี๋ยวผม login Steam ก่อน เอาละทีนี้มาดู SCUM กัน มาเรามาทดลอง SCUM กันนะครับ Option กราฟิกเดี๋ยวนะเสียงไปไหนวะ อ๋อเสียงอยู่นี่ เสียงไม่ค่อยดังเลยว่ะ Render Scale Graphic Preset จัดไป Epic DLSS แน่นอนว่าต้องเปิดนะครับ เปิดไปที่ Ultra Quality ก็คือเน้น Quality สัสๆเลย Shadow Quality ทุกอย่าง Epic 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 Motion Blur On ทุกอย่าง on หมด อันไหน Epic ได้เราจะ Epic นะครับ อันนี้สุดแค่ High นี่เลย Reflection Reflection มี Ray Tracing มั้ยเนี่ย ผมไม่เห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาไอ้เกมหนึ่งที่มี Ray Tracing ตอนนี้เอา SCUM ก่อน Apply ไปเข้า Single Create โอ้ยเชี่ยหำไม่สัตว์เอ้ย เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ หล่นแล้ว โอ้โห แม่งชิวๆเลยว่ะ เย็ดเข้ ดูแสงนั่นสิ สุดปลายขอบฟ้า โหดสัตว์ โดดตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ได้เมือง แสงเงาชัดเจนนะครับ ไม่มีสะดุด โอ้โห แม่งยังกับ PC เล่น SCUM ในโน้ตบุ๊กได้แบบ เหมือนเล่นใน PC จริงๆ ดูดิ เนี่ยตามมือเลย กราฟิกวิดีโอ อ๋อ แม่งภาพไม่เต็ม
นี่แหละนี่กูยังมองไม่ออกเลยว่ายังมองว่าสวยเลย
2560 นี่ขนาดปรับภาพไม่เต็มนะเมื่อกี้
อืมยังสวยเลยอ่ะ
VSync เปิด Gamma First Person FOV โอเคตรงนี้ไม่ต้องไปแตะมัน โอเค จอ 2K นะครับ VSync เปิด กราฟิกปรับที่ Epic DLSS Ultra Quality ทุกอย่าง Epic หมด frame rate อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ริมขวาให้มุมจอซ้ายแล้วกัน มุมจอซ้ายนี่นะครับ นี่คือ frame rate frame per second ที่เราได้ ตัวแม่งเล็กมากมองกันเอาเอง 107นะเนี่ย frame rate อยู่หลักร้อยนะ SCUM นะครับในป่า <laughs> ในป่าไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปเมืองกันดีกว่า ในเมืองที่มีซอมบี้ เกม SCUM นี่แม่งกลายเป็นเกม test ของผมไปแล้วอะเวลารีวิวโน้ตบุ๊กหรือฮาร์ดแวร์
ดูใบไม้ดิ
ใช่เพราะแม่งปราบเซียนจริงนะ มันมีการประมวลผลฉากตลอดเวลา มีแสง มี volumetric light มี bloom แบบ ambient occlusion อย่างเงี้ย ภาพบรรยากาศโดยรอบที่แสงตกกระทบละเอียดมาก โอเค ข้างหน้าเป็นเมือง เดี๋ยวเราวิ่งเข้าเมืองกัน มุมจอตอนนี้ 130 เฟรมนะครับ เฮ้ยทำไมยิ่งไกลเฟรมมันยิ่งเพิ่มวะ นี่เล่นในโหมด single player นะ เพื่อทดสอบกราฟิกให้ดู 121 โอ้โห โคตรลื่นจริง
เข้าบ้าน100
เออทำไมเข้าเมืองแล้วแม่ง 140 152
ก็บอกว่าหญ้าไงพวกหญ้า พวกหญ้าพวกใบไม้ render โหดกว่าอย่างอื่นอีกนะ
ในป่านี่แม่งโหลดโหดกว่าสิ่งปลูกสร้างนะ
อืม
แล้วสีสดมาก เข้าป่า frame rate อยู่ที่ 107 108 เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ควันกันนะครับ อันนี้ single player เราเสกของได้ เราเสกเป็นเฮ้ย spawn item ป่ะวะ item smoke grenade เราเสกระเบิดควันมา10ลูก มานี่เลย มีเสกของนะครับ แอดมินแอดมินจริง เดี๋ยวเสกกระเป๋าก่อน แอดมินจัดฉากเพื่อ test ว่าควันแม่งโหดแค่ไหน backpack ไอเชี่ยมันพิมพ์อะไรเนี่ย กระเป๋าหนึ่งใบ ใส่ระเบิด ถือขึ้นมือ ทีนี้ก็ขว้าง ผมจะปาระเบิด ลงพื้น ระเบิดควัน เยอะๆ เอาให้แหลก ควันนี่แหละตัวทำแหลก Frame rate ก็ยังอยู่ที่100นะครับ อยู่ที่หลักร้อยดูที่ขอบจอ เลื่อนกล้องเลื่อนกล้องเลื่อนกล้อง อยู่ที่ขอบจอนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตเอาหน่อย 93มา frame rate ร่วงละ 89 98 นี่ขนาดร่วงแล้วนะเนี่ย 85 โอ้นี่แย่สุด 85 90หมุนจอเร็วๆด้วยอ่ะ 80 8 91เย็ดเคนี่โน้ตบุ๊กเหรอวะเนี่ย <laughs> วิ่งอาบควันสบายๆเย็ดเค100พอวิ่งออกมา100พออยู่ในดงควันแม่ง80ก็ลื่นอ่ะยังไงก็ลื่น คงไม่ต้อง test อะไรไปมากกว่านี้แล้วครับเพราะว่าควันนี่คือที่สุดแล้วของสกำ <laughs> โอเคจบเราไปเกมต่อไปที่มี ray tracing กันดีกว่า อะไรดีวะ Tomb Raider แล้วกัน ไปออก โอเคโหลด Tomb Raider เสร็จแล้ว Shadow of the Tomb Raider นะครับมา ทดสอบ Ray Tracing กัน อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไมค์ในสตูดิโอแล้วใช้ไมค์กล้องนี่แหละแล้วก็ถ่ายแม่งแบบนี้เลย Shadow of the Tomb Raider ผมซื้อไว้แล้วก็เล่นไปสักพักนึงแล้วแต่ไม่ได้ทำลง channel อยากทำเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทำดีไหม ทำดีเปล่าวะ แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกัน Display and Graphic DirectX 12 นะ DLSS นะครับ Texture Quality High Ultra Shadow Quality Ultra Ray Trace Shadow Quality Ultra Ambient Occlusion สุดนะครับ HBAO Plus Depth of Field มันได้แค่ High Level Detail Ultra Tessellation Bloom Motion Blur Screen Space Reflection On หมด Screen Space Contrast Shadow High ได้แค่ High นะครับ Pure Hair เส้นผมของลาล่า High เอาไม่ได้ไม่มี High ว่ะ ได้แค่ Normal Volumetric Lighting on Lens Flare on Screen Effect on ทุกอย่างเปิดหมดนะครับตอนนี้ เอาละ Continue จากที่ผมเล่นค้างไว้ก็ได้ ผมเล่นไปไกลแล้วล่ะ <laughs> แอบซุ่ม เล่นคนเดียวครับไม่ได้เอาไปลงช่องไม่ได้ทำเนื้อเรื่อง แต่ถ้าอยากดู ก็ยินดีจะเล่นให้เพราะว่ามันว่าเป็นเกมที่ดีฮะ เย็ดเก ไอซาด โอ้โห frame rate 114 112
Uh-huh.
แต่ฉากนี้แม่งมืดไปไหนวะ เราไปดูพวก เดี๋ยวออกเกมก่อน exit to main menu ก่อนนะ นี่คือในเมืองที่ AI ล้นๆเลยนะครับ ยิงไก่ได้ไหม มันจะใจร้ายไปปะ ยิงไม่ได้ในเมือง ทำได้แค่ครับ โหยเซ็งเลยแม่ง โอ้โห ดูแสง 7K หมุนจอเร็วๆก็ไม่แหลกนะครับ ไม่มี screen tearing เลย 100 frame rate 97นะลงมาหน่อย 94 มันเสกระเบิดควันมาขว้างไม่ได้อันนี้ 88 85 84 อ่านให้ฟังแล้วกันเผื่อดูยาก 97 93 โอ้มันคือแบบเหมือนเล่นใน PC เลยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้รันในโน้ตบุ๊ก เครื่องเล็กๆ พกไปได้ทุกที่ แม่งโคตรเจ๋ง ดูน้ำตกนั่นสิ กระโดดลงไปแม่ง โอเค นี่คือฉากน้ำนะครับ ผมที่ว่าเปียก เนียนๆเลย ผิวหน้าของลาล่าที่เปียกน้ำ แล้วก็ทรงผมของเธอ ที่ภาคนี้ทำออกมา โหดโคตร โอเค ก็ประมาณนี้ครับ Tomb Raider ไม่มีอะไรจะพิสูจน์มากไปกว่านี้แล้ว Ray Tracing DLSS ที่เปิดให้ดู สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากจะเห็นภาพชัดๆจริงๆก็ ต้องเปิดในคอมคุณเองแล้วครับ เพราะนี่ผมใช้กล้องตั้งหน้าจอแล้วก็อัดให้ดูเลยดูพื้นเห็นไหม รอยเปียกที่พื้นเนี่ย ทั้งหมดนี้ในโน้ตบุ๊กโอ้แม่เจ้า โอเคพอก่อน ไปละสรุปดีกว่า เฮ้ย Core i9 RTX 3080 Ti DLSS Ray Tracing จบเลย แรม 32 กิก ความจุ1เทราไบต์ เอาราคาไปเลยแล้วกัน เรือธงตัวนี้ 124,990 ไปหวดมาซะ แล้วขาย PC ทิ้งได้เลย